สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวลิปสติกอีกแล้วค่ะ มีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอใช่ไหมแก้วก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ แล้วแก้วก็เจอตัวเนี้ยใน 7-11 ได้มาสักประมาณเกือบสองอาทิตย์ได้แล้วมั้งแต่ว่าเพิ่งจะมาทำในคลิปนี้แล้วก็วันนี้นะคะ คือคุ้นๆกันไหมใครที่แบบเข้าเซเว่นน่าจะพบเจอกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นของชีเน่นะคะลิปสติกชีเน่ Polka Dot Mini Color Lip Palette นะคะ เป็นเนื้อ creamy matte นะจ๊ะ ตัวนี้แก้วได้มาในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แก้วเห็นราคาแล้วก็เฮ้ยมันได้ต้อง เก้า สีนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า มันก็ไม่ได้แพงสำหรับลิป เก้า สี แต่ถ้ามันไม่ดีมันก็ไม่ควรมีใช่ไหมถูกต้องไหมขอบคุณทุกความคิดเห็นที่คลิปก่อนหน้านี้มากๆที่บอกว่าเออชอบฉากแบบนี้มากกว่าฉากกั้น ซึ่งฉากกั้นฉันซื้อมาแพงมากๆสติกนะคะ ก็คือ packaging เขาก็เป็นประมาณนี้แหละ ก็มี เก้า สี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก็ตีว่าสีละ สิบหก บาทเท่านั้นนะจ๊ะ แต่แก้วก็คิดว่ามันมาไม่ได้เยอะมากหรอกด้านในก็จะเป็นแบบนี้ก็มีการสวอตหนึ่งสีที่ปากวันนี้ เพราะว่าเมื่อกี้เอาไปทำ how to ใน Instagram มาก็คือทำ how to แบบว่า หนึ่ง นาทีไว้ลงใน Instagram นะคะ กับเพจก็ใช้สีนี้ไปนะคะที่ปาก นี่นะจ๊ะก็จะเป็นเออ polka dot จริงๆแหละไม่ได้สังเกตเลยอะ่ะเออนะคะ แล้วก็เปิดเข้ามาข้างในรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วเขามาพร้อมแปรงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แปรงให้ดูด้วยว่ามันใช้ดีหรือเปล่านะจ๊ะมีเบอร์บอกนะว่าว่าสีไหนเป็นสีไหนอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจก็เป็นประมาณนี้ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากถ้าเทียบกับฝ่ามือ ฝ่ามือแก้วคือเล็กกว่าตัวมากๆ แก้วเป็นคนมือเล็กนะจ๊ะก็ประมาณนี้เองไม่ได้ใหญ่นะคะสวอตที่ริมฝีปากทั้ง เก้า สีแล้วก็มาสรุปท้ายคลิปกันดีกว่า เพราะว่าณตอนนี้ที่พูดอยู่ยังไม่ได้ลองใช้เลยใช้แค่สีเดียวก็รู้สึกว่าเออเออมันก็โอเคอยู่นะสวอตสีลิปกันก่อน เรามากันที่ปากสดแบบนี้ปากสดเออปากสดปกติเขาจะเรียกหน้าสดใช่ไหมเราปากสดนะคะอ่ะนี่สีหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวแก้วจะสวอตที่ปากก่อนเนี่ยโอเคแปรงมีความนุ่มนิ่มอุ้ยมันมีขนอะไรออกมาด้วย เดี๋ยวเราลองใช้กับแปรงเขาแต่แก้วไม่ถนัดนะด้ามมันสั้นมาให้ด้วยนะคะ กระจกเนี่ยเวลาส่องอ่ะคือได้ช่วงปากพอดีนะ เราก็ส่องประมาณช่วงปากช่วงตาอะไรเงี้ยเออใช้ได้อยู่แต่ว่าได้แค่ปากนะ เราไม่ได้เห็นองค์ประกอบโดยรวมนะจ๊ะสีแรกสีส้มนะคะแปรงนะคะอาจจะต้องถูๆหน่อยแก้วคิดว่าเนื้อผลิตภัณฑ์อาจจะมาไม่ได้เยอะมากเออสีแบบว่าพุ่งพ่านนะคะ
Too hard. We were traveling the mountains just to find the loudest seas.
We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want
เพราะว่าแก้วคิดว่ามันช้ามากๆจะใช้นิ้วในการทานะคะแก้วคิดว่ามันง่ายและก็รวดเร็วนี่ใช้นิ้วทา แล้วก็ control ได้ง่ายด้วย
something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the sun.
ปาดแบบหนักๆแล้วนะ ติดออกมาแบบเหมือนลิปลิปมันธรรมดา
Knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club.
ปากไม่ได้ค้ำมากอันนี้คือปากจริง ก็มีความค้ำแล้วก็มีไฝตรงนี้นะคะแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบเออค้ำมากนะเราจะขอใช้แปรงดีกว่า แปรงของเราที่มีอยู่นะคะมันยาวดีมันใช้ง่าย เบอร์ห้านะคะก็จะมีความชมพูอมม่วงนะคะมีความสวยงามถ้าเราใช้แปรงเนี่ยมันก็จะจิกสีได้ขึ้นมาเป็นแบบก้อนๆแบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าใช้นิ้วมันก็จะได้แบบเบาๆใสๆเหมือนเบอร์สามนะ เบอร์เจ็ดเราเรียงเองนะจริงๆแล้วใครเรียงมาฝั่งทางนี้มาอย่างนี้ก็ได้แต่เราเรียงมาฝั่งนี้แล้วนะคะ
I remember the ocean, memories die out too hard. But we were traveling the mountains just to find the loudest
สีที่แปดแล้วนะจ๊ะใกล้ความจริงแล้วเย้
seas. We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am.
เดี๋ยวเราดูว่าอยู่ที่ปากเราแล้วมันจะ dark ไหมคือแก้วจะจิ้มแบบให้เยอะเข้าไปเลยนะสีมันจะได้ออกมาเยอะๆนะคะ
'Cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, Knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on
สำหรับสีสุดท้ายนี่แซ่บมากนะคะ จริงๆแล้วในสีคือมันออกแบบน้ำตาลมากกว่าตัวนี้นะ พอทาลงปากแล้วมันจะเป็นสีแดงมากกว่า แก้วคิดว่าคิดว่ามันจะเป็นโทนน้ำตาลน้ำตาล
To leave. I'm in a tropic club.
เรามาสรุปเรื่องของเรากันดีกว่านะคะ ต้นคลิปอย่างหวานหลังคลิปอย่างแซ่บโดยส่วนตัวเดี๋ยวแก้วจะสรุปในความคิดเห็นส่วนตัวของแก้วเท่านั้นนะ โอเค เนื้อลิปทั้ง เก้า สีคือสีชัดเจนดีนะคะ ก็อาจจะมีบางสีที่แบบไม่ได้แจ่มมากนะคะ แต่ก็โดยรวมแล้วคือทำสีออกมาคือแบบพอทาแล้วมันก็ไม่ได้แบบไม่ติดอะไรเลย คือมันติดนะ แต่ว่าติดในที่นี้มีการย้ำประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ คือแบบทาไปแล้วรอบแรกอาจจะไม่ได้ติดมากนะ ติดแบบเบาๆใสๆแล้วเราก็ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ บางสีก็แค่สองรอบ บางสีก็สามรอบนะจ๊ะ เพื่อให้สีมันแบบชัดประมาณนี้นะ สีนี้ก็ประมาณสามรอบนะคะ ถึงจะได้แซ่บแล้วก็แบบมีความแบบ พริกสิบเม็ดขนาดนี้นะคะหาซื้อง่ายหาซื้อได้เซเว่นนะ แก้วให้สามผ่านไปเลยนะคะ คือแบบเออสำหรับแก้วคือมันใช้ได้ ข้อดีคือเขาราคาถูกแล้วก็พกพาง่ายไม่ได้ใหญ่มากนะคะ และก็มีสีให้เลือกหลากหลายและมีความแตกต่าง คือทั้งหมดทั้งเก้าสีเนี่ยที่สวอตไปทุกคนอาจจะเห็นว่าเออมันมีแบบโทนส้มโทนชมพูอ่อนแล้วแบบโทนแดงแล้วก็โทนแบบน้ำตาลน้ำตาลอิดๆแล้วก็แดงแซ่บๆแบบนี้จริงๆแล้วเราคิดว่ามันเป็นสีน้ำตาล dark ๆนะแต่พอสวอตลงที่ปากเราแล้วมันออกโทนแดงๆเข้มๆเนาะอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนสีปากคล้ำนะคะ ก็จะมีบางสีที่แก้วคิดว่าน่าจะรอดแล้วก็ใช้ได้ด้วยนะ ก็คือมันมีสีหลากหลายให้ได้เลือกใช้ในตลับเดียว คือพกพาไปไหนก็สามารถแบบใช้ได้นะคะ ส่วนข้อเสียที่แก้วเจอนะสำหรับตัวแก้วเองนะ คือคนอื่นแก้วไม่รู้ว่าใครถนัดอะไรยังไง แต่ส่วนตัวแล้วแก้วอ่ะเป็นคนที่ชอบทาลิปแบบแท่งเข้าใจไหมคือมันง่ายแล้วมันก็เร็ว แต่แบบเนี้ยเราต้องใช้แปรงทาแล้วก็ค่อยๆวาดค่อยๆแบบลงบรรจงอ่ะมันก็จะได้ลิปที่แบบเออโอเคคมชัดปากคมชัดแบบเออขึ้นมาไม่ได้แบบลวกๆแต่ว่ามันช้านะสำหรับแก้วคือแบบกว่าจะสวอตเสร็จทั้งเก้าสีก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะคะคนนะคะถ้าให้แก้วสรุปในแบบของแก้วที่เคยใช้ลิปมาแบบหลากหลายมากๆนะมาแล้วว่ามันเป็น creamy matte ถึงมันจะมีคำว่า matte แต่มันก็มีคำว่า creamy ด้วยมันไม่ใช่ลิปสติกในรูปแบบจิ้มจุ่มที่เขาแบบเคมาว่าติดทั้งวันจุกไม่หลุดนู่นนี่นั่นคือมันต้องหลุดอยู่แล้วแหละเพราะดูว่ามันมีความ shine ของลิปถ้าเราไปกินเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยมันหลุดแน่นอนนะคะมันไม่ได้ทนคงกระพันขนาดนั้นต้องมีการเติมบางทีลิปจิ้มจุ่ม matte ยังต้องเติมเลยนะคะนี่ก็ไม่ได้ติดทนในระดับนั้นนะในความคิดเห็นแก้วส่วนตัวที่ ลองดูเนื้อลองทาลองเช็ดออกแล้วมันก็เช็ดออกได้แบบง่ายนะคะไม่ได้เช็ดออกแบบยากขนาดนั้นแก้วคิดว่ามันไม่ได้ทนมากสำหรับใครที่แบบซื้อไปใช้ไปเรียนไปเที่ยวแบบเบาๆใสๆไม่ได้จำเป็นต้องการลิปแบบติดทนมากขนาดนั้นเพราะว่าบางทีติดทนมากมันก็จะเกิดข้อเสียคือเนื้อมันก็จะ matte มาก matte มากใครที่ปากไม่โอเคมันก็จะ กังมากนั่นเองมันก็ไม่ได้สวยอะไรอะแก้วคิดว่าแก้วชอบลิปเนื้อแบบประมาณนี้มากกว่านะซื้อมาก็ไม่ได้ผิดหวังแล้วก็น่าจะได้ใช้ในบางโอกาสนะคะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าข้อเสียของมันคือแก้วไม่ถนัดทาลิปแบบ จากตลับอะไรแบบนี้ทาเป็นแท่งๆมันเร็วกว่าก็สรุปประมาณนี้แล้วกันถ้าใครที่เคยใช้อะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆใต้นี้ได้นะว่าเออมันมันเป็นยังไงสำหรับคนปากเป็นยังไงนะคะก็คอมเมนต์เอ่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ไปช้อปปิ้งกันนะคะเสียตังกันนั่นเองนะไม่ใช่แบบว่าฟังแก้วอย่างเดียวก็ดูหลายๆทางนะคะแก้วก็เป็นคนหนึ่งที่ซื้อมาลองแล้วก็เป็นยังไงก็บอกเพื่อนๆเพื่อจะได้เป็นประโยชน์หรือเปล่ามันเป็นประโยชน์ใช่ไหมโปรดบอกว่ามันเป็นประโยชน์นะคะแก้วก็จะรู้สึกดีใจมากๆในการที่แบบเออเสียกระตังแล้วก็เอามากระตังเสียสตางค์แล้วก็เอามาทำให้มันเป็นประโยชน์นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะดมกลิ่นให้ด้วยสำหรับใครที่แบบว่าเออต้องมีต้องได้กลิ่นลิปสติกนะว่าเป็นเป็นยังไงเคมีขนาดไหน ไม่ได้กลิ่นเท่าไหร่นะสำหรับแก้วนะคะแต่ว่ามันมีกลิ่นแบบไม่ได้เป็นสารเคมีขึ้นมากลิ่นหอมๆด้วยซ้ำมีความหอมหรือว่าหอมจากเทียนด้านหลังก็ไม่รู้นะคะ คือมันไม่ได้มีกลิ่นแบบแย่ๆนะคะก็ตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะพูดคุยกันมากขึ้นนะคะคือพูดแล้วเราได้ตอบก็ไปที่ Facebook FanPage ได้นะคะเพราะว่าเราจะมีการไลฟ์ Facebook กันบ่อยๆนะเราจะได้แบบว่าใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะใครอยากใกล้ชิดแก้วหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ก็ไปพูดคุยกันได้ที่ Facebook FanPage Instagram หรือว่า Twitter ได้นะคะวันนี้แก้วขอตัวลากันไปเท่านี้ดีกว่าแก้วรู้สึกแก้วหนาวมากคือไม่รู้จะหนาวไปไหนนะคะเปิดแอร์ให้มันหนาวๆเข้าไว้นะคะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นนะโอเคหวังว่าจะชอบกันเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย